เรื่องนี้มันเริ่มจากกำแพงครับ แต่ไม่ใช่กำแพงธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะนี่คือกำแพงที่เหมือนเป็นที่เกิดเหตุของคดีประหลาดคดีหนึ่งเลยครับ อยู่ดีๆ มันก็โผล่ขึ้นมากลางดึก แล้วเปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นคุกขนาดยักษ์ในชั่วข้ามคืน เรามาไขคดีกำแพงเบอร์ลินไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเช้าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมา แล้วจู่ๆ ก็มีคนเอารั้วลวดหนามมากั้นกลางถนนหน้าบ้านเราเลย แบ่งเพื่อนบ้าน แบ่งครอบครัวออกจากกันแบบไม่มีวันได้เจอหน้ากันอีก ฟังดูเหมือนพล็อตหนังใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ กับชาวเมืองเบอร์ลิน ในเดือนสิงหาคมปี 1961 เอ๊ะแล้วเรื่องแปลกๆ แบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คำตอบของเรื่องนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในแผนที่โลกหลังสงครามที่หน้าตาประหลาดไม่แพ้กันเลยครับ คืออย่างนี้ครับ พอสงครามโลกครั้งที่ 2 จบปุ๊บ พวกผู้ชนะเขาก็มาแบ่งเค้กกันเลย เค้กชิ้นนั้นก็คือประเทศเยอรมนีนี่แหละครับสหภาพโซเวียตได้ฝั่งตะวันออกไป ส่วนอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสก็ดูแลฝั่งตะวันตก แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเมืองหลวงอย่างเบอร์ลินเนี่ยดันตั้งอยู่ลึกเข้าไปในโซนของโซเวียตซะงั้น เลยต้องซอยเมืองเบอร์ลินแบ่งกันอีกทีนึง ผลก็คือเบอร์ลินตะวันตกกลายเป็นเหมือนเกาะของโลกเสรี ที่ถูกล้อมรอบด้วยทะเลแห่งคอมมิวนิสต์ของเยอรมนีตะวันออกครับสำหรับชาวเยอรมันตะวันออกแล้วเนี่ยที่นี่คือหน้าต่างบานเดียวสู่โลกภายนอก แต่สำหรับผู้นำคอมมิวนิสต์แล้ว มันคือเสี้ยนหนามที่น่ารำคาญใจสุดๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความตึงเครียดแบบสุดๆ เลยครับ และไอ้ความตึงเครียดนี่แหละครับ ที่เป็นชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้ต้องมีผู้ต้องหาของเราในวันนี้ นั่นก็คือกำแพงเบอร์ลินนั่นเอง คือความแตกต่างของสองฝั่งนี่มันคนละเรื่องเลยครับ ฝั่งตะวันตกเนี่ยได้เงินอัดฉีดจากแผนมาร์แชลของอเมริกา เศรษฐกิจก็คือพุ่งกระฉูดเลย ในขณะที่ฝั่งตะวันออกที่โซเวียตคุมอยู่ก็ค่อนข้างลำบาก ชีวิตความเป็นอยู่ต่างกันลิบลับนะครับ เบอร์ลินตะวันตกก็เลยกลายเป็นเหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดคนที่อยากมีชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือจุดแตกหักครับ เยอรมนีตะวันออกกำลังเจอปัญหาใหญ่ที่เรียกว่าภาวะสมองไหล คือคนเก่งๆ ทั้งหมอ วิศวกร อาจารย์ พากันทิ้งบ้านเกิดหนีข้ามไปฝั่งตะวันตกผ่านทางเบอร์ลินกันหมด มันเป็นวิกฤตที่รัฐบาลคอมมิวนิสต์อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ แล้วคืนนั้นก็มาถึง คืนวันที่ 13 สิงหาคม 1961 ทหารเยอรมันตะวันออก เริ่มปฏิบัติการปิดตายพรมแดนในเบอร์ลิน ด้วยรั้วลวดหนามครับ จากแค่รั้วลวดหนามธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันค่อยๆ พัฒนากลายเป็นกำแพงคอนกรีตสูงใหญ่ มีหอคอย มีป้อมปืน มีกับระเบิด กลายเป็นพื้นที่ที่ใครๆ ก็เรียกว่าแดนมรณะ แต่ยิ่งกดขี่ คนก็ยิ่งดิ้นรนครับ นี่คือเรื่องราวของคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็ยอมเสี่ยงทุกอย่าง เพื่ออิสรภาพของตัวเอง กำแพงนี้มันตั้งตระหง่านอยู่เกือบ 30 ปีเลยนะครับ คือมันนานพอที่จะขังคนได้ทั้งเจเนอเรชันหนึ่งเลย และช่วงเวลาเกือบ 30 ปีเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เกิดแผนการหนีสุดบรรเจิด ที่บางทีเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน โอ้โห ความคิดสร้างสรรค์ของคนเรานี่มันสุดยอดจริง ๆ ครับ มีตั้งแต่ขับรถสปอร์ตคันเตี้ยๆ ซิ่งหล่อใต้ไม้กั้นไปเลย บางคนก็เอาผ้าปูที่นอนมาเย็บทำเป็นบอลลูนลมร้อนลอยข้ามไป หรือที่เหนือไปกว่านั้นคือ ปลอมเป็นทหารโซเวียตขับรถผ่านด่านไปเฉยๆเลยก็มีครับ แต่ที่คลาสสิกสุดๆ ก็คือการขุดอุโมงค์ ซึ่งแต่ละแผนเนี่ยเดิมพันด้วยชีวิตทั้งนั้นเลยครับ แต่มีแผนหนึ่งที่สุดยอดมากๆ เลยครับ ชื่อว่าอุโมงค์ 57 เป็นปฏิบัติการของกลุ่มนักศึกษาที่ใช้เวลาเป็นเดือนๆ แอบขุดอุโมงค์จากใต้ร้านเบเกอรี่ฝั่งตะวันตก ที่พีคคืออะไรทราบไหมครับ พวกเขาดัดแปลงเครื่องดูดฝุ่นให้มันเป่าลมแทนดูด เพื่อปั๊มอากาศเข้าไปในอุโมงค์ แล้วก็มีรหัสลับด้วยนะ คือคำว่าโตเกียว สุดท้ายแล้วในเวลาแค่ 2 คืน พวกเขาก็ช่วยคน 57 ชีวิต ให้คลานผ่านอุโมงค์ไปสู่อิสรภาพได้สำเร็จครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า กำแพงที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ที่สร้างมาเพื่อจะอยู่ไปตลอดกาลจะพังลงมาเพราะคำพูดแค่ประโยคเดียว ช่วงปลายปี 1989 เนี่ยบรรยากาศมันมาคุมากครับ กระแสการปฏิวัติมันพัดไปทั่วยุโรปตะวันออกเลย คนในเยอรมนีตะวันออกก็ออกมาเดินขบวนประท้วงกันเป็นแสนๆ เพื่อเรียกร้องเสรีภาพในการเดินทาง รัฐบาลตอนนั้นคือหลังชนฝาแล้วครับ โดนกดดันอย่างหนัก และจุดเปลี่ยนมันก็มาจากความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยแหละครับ คือมีการแถลงข่าวสดเรื่องกฎการเดินทางใหม่ แล้วนักข่าวก็ยิงคำถามใส่โฆษกรัฐบาลว่า กฎใหม่นี้จะมีผลเมื่อไหร่ ซึ่งตัวโฆษกเองก็ยังงงๆกับข้อมูลอยู่ เขาก็ก้มลงไปดูโพยแล้วก็ตอบแบบไม่ค่อยแน่ใจว่า เท่าที่ผมเข้าใจ ก็มีผลทันทีเดี๋ยวนี้เลย ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยคำสั่งคือให้เริ่มวันรุ่งขึ้นต่างหาก โอ้โห คำพูดประโยคเดียวจากทีวีเนี่ยมันเหมือนจุดระเบิดเลยครับ คนเป็นหมื่นๆแห่กันไปที่ด่านตรวจ พวกทหารยามก็งงสิครับ ไม่มีคำสั่งอะไรลงมาเลย สุดท้ายก็ทนแรงกดดันของมหาชนไม่ไหว เลยตัดสินใจเปิดประตูด่านแรก และในคืนนั้นเองครับกำแพงเบอร์ลินที่ยืนยงมาเกือบ 30 ปี ก็พังทลายลงในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง โดยไม่มีใครต้องเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่คนเดียว กำแพงเบอร์ลินมันพังไปแล้วก็จริง แต่เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ในโลกของเราทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีกำแพงที่มองไม่เห็นอย่างอื่นอีกหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นกำแพงของอคติ ความเชื่อหรือเส้นแบ่งทางความคิดที่มันยังคอยกักขัง แล้วก็แบ่งแยกพวกเราออกจากกันอยู่ แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงครับ มีกำแพงล่องหนอะไรอีกบ้างที่นึกออก ลองมาคอมเมนต์คุยกันนะครับ